การสำลักทำให้เกิดปอดอักเสบและทำให้เสียชีวิตเป็นอันดับต้นๆของการเสียชีวิตของผู้สูงอายุที่อายุมากๆคือถ้าเขาไม่เสียชีวิตจากโรคอื่นเขาก็จบลงด้วยปอดติดเชื้อจากการสำลัก
อืม อ้อ สำลักน้ำลายนี่มันเกิดขึ้นตอนไหนครับ
เกิดขึ้นตลอดเวลานอนอยู่เนี่ย
อา
ร่างกายมันหลับไปน้ำลายก็ไหลลงไปคนปกติมันไม่ลงไปในปอดร่างกายมันเก่งมาก
อืม อืมครับ
มัน มีฝาหลอดลม มีกล่องเสียงปิดเปิดมันป้องกันได้ 100%
ครับ
แต่พออายุมากแล้ว มันไม่ทำไม่ได้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงตอนนั้น
ครับ
คนไข้ก็จะเข้ามาด้วยมีไข้สูง
อา
มีไอมีเหนื่อยหายใจลำบากวัดระดับออกซิเจนต่ำเพราะว่าในน้ำลายมันไม่ใช่น้ำลายเราสะอาดนะ
อา
มีเชื้อโรคปนเปื้อนเยอะแยะเลย
ครับ ครับ
และเชื้อโรคนี้ก็พอลงไปในหลอดลมลงมาในปอดก็ทำให้ปอดติดเชื้อคนสูงอายุเนี่ยต้องแนะนำว่าก่อนจะนอน2
อืม
ชั่วโมงไม่